สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เอามีดท่านเปามาให้ดูนะครับเผื่อน้องๆเพื่อนๆที่เดินหาของตามบ้านนะครับ แล้วเจอมีดแบบนี้นะครับซื้อได้นะฮะเป็นมีด ผมเรียกมีดท่านเปานะครับ มีดจากร้านยาจีนนะครับ เล่มนี้ตัดกิมจี๊มาหลายตัวนะฮะ อาจารย์ท่านบอกว่าถ้าใครมีมีดแบบนี้นะครับ ให้เอาไว้หน้าบ้านนะครับ ไปป้องกันศัตรูนะฮะแล้วก็เป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งของคนจีนนะอาจารย์บอกมานะฮะอันนี้เป็นไม้จริงนะฮะบางบ้านจะเป็นไม้ผสมไม้อัดนะฮะเป็นโครงไม้จริงแต่เป็นแปะด้วยไม้อัดโดนน้ำไม่ได้ อันนี้ไม้จริงโดนน้ำได้นะฮะเปิดล้างได้ ถ้าเปิดตรงนี้ไม่ออกนะไม้จริงเคาะตรงนี้นะฮะ เผื่อน้องๆที่เดินหาของตามบ้านนะครับ เปิดเก๊ไม่ออกนะเคาะแบบนี้เป็นไม้จริงทั้งหลังแต่เขาทาสีมานะสีนี้ก็ หลายสิบปี ตัวนี้น่าจะเกิน70 ปีนะครับ ก็เรียกทรงเซี่ยงไฮ้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ทรงไทยนะฮะส่วนใหญ่อยู่ร้านยาจีนนะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ